นอกจากนี้ค่ะอาชีวศึกษายืนยันนะคะการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไม่กระทบกับผู้จบในสาขาวิชาช่างอากาศยานชี้วางแนวทางรองรับหลายรูปแบบค่ะ ดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าตามที่มีหลายฝ่ายมีข้อห่วงใยถึงการจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาช่างอากาศยานของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่มีอยู่จำนวนหกแห่งนะคะว่าผู้ที่สำเร็จการศึกษาในกลุ่มสาขาวิชาดังกล่าวจะไม่มีงานรองรับเนื่องจากผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั้น ผู้เรียนในกลุ่มสาขาวิชาดังกล่าวจะไม่ได้รับผลกระทบแน่นอนเนื่องจากที่ประชุมคณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มช่างอากาศยานได้มีการพูดถึงทิศทางอาชีพนี้เช่นกันว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต แต่ที่ประชุมค่ะไม่ได้มีความกังวลในประเด็นที่ผู้สำเร็จการศึกษาจะตกงานเพราะผลกระทบจากโควิดแต่อย่างใด เลขาธิการกอศกล่าวต่อไปนะคะว่าทั้งนี้คณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มช่างอากาศยานได้วางแนวทางรองรับไว้สองรูปแบบ คือรูปแบบแรกค่ะผู้เรียนในสาขาวิชาช่างอากาศยานเมื่อสถานการณ์โควิดเข้าสู่สภาวะปกติและประชากรได้รับวัคซีนแล้วทุกประเทศทั่วโลกจะดำเนินการเปิดประเทศซึ่งทำให้ระบบการขนส่งทางอากาศยังดำเนินการต่อไป อีกทั้งในอนาคตเส้นทางกลุ่มอุตสาหกรรมการบินจะมีการตอบรับที่สูงขึ้นเนื่องจากระบบคอร์สการบินจะมีราคาที่ถูกลง ส่วนแนวทางที่สองการเรียนหลักสูตรช่างอากาศยานนั้นถือเป็นการเรียนพื้นฐานของระบบเครื่องยนต์และการเรียนระบบเครื่องยนต์ก็คือพื้นฐานของงานช่างอุตสาหกรรมด้านอื่นๆนะคะเช่น อุตสาหกรรมเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่โรงกลั่นน้ำมันเป็นต้น ดังนั้นถึงแม้ว่าผู้เรียนในสาขานี้จะไม่ได้ประกอบอาชีพในกลุ่มอุตสาหกรรมการบินแต่สามารถประกอบอาชีพในกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ได้ค่ะและไปศึกษาต่อด้านวิศวกรรมการบินได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามจึงถือได้ว่าการเรียนในกลุ่มสาขานี้ภาคเอกชนการันตีมีงานทำค่ะและไม่มีผลกระทบกับสถานการณ์โควิด